4 ราศีดวงเฮงส่งท้ายเดือนเมษายน สมหวังเกินความคาดหมาย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงเฮงส่งท้ายเดือนเมษายน สมหวังเกินความคาดหมาย ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ชีวิตของชาวราศีเมษจะวุ่นวายมาก หาความสงบไม่ได้เลย แต่บอกไว้เลยว่าในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ เพราะความสำเร็จก้าวหน้าจะมาเยือน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก คนทำงานในองค์กรใหญ่ๆ รวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจการค้า ช่วงนี้จะเฮงปังสมใจปรารถนา ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน ในช่วงจังหวะที่ดวงดาวมาประชุมกันนี้ ชาวราศีมีนจะดวงดีมีโชคทางด้านการเงิน ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ชาวราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากๆ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน แต่ช่วงนี้เป็นช่วง special ที่ดวงดีคูณ 10 บอกเลยว่าชาวราศีมีนมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ เงินทองหลั่งไหลยิ่งกว่าน้ำตก หากหวังเรื่องเงินหรือโชคลาภบอกเลยว่าเตรียมตัวยื่นหน้ารับโชคได้เลย ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงปังทางด้านการเงิน หลังจากที่มีการประชุมของดาวทั้ง 4 ดวงนี้ คุณมีโอกาสได้เงินมาจากหลายช่องทาง ทั้งเงินก้อนเล็กและเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาอย่างเต็มที่ รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาให้ชาวราศีเมถุนชื่นใจเช่นกัน ช่วงนี้แนะนำให้ชาวราศีเมถุนไปทำบุญหรือสวดมนต์ไหว้พระบ้าง เพราะจะเป็นการเพิ่มแต้มบุญทำให้มีโชคลาภมากขึ้น ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนชาวราศีสิงห์ดวงดีราศีจับกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีโดยเฉพาะดาวที่มีการประชุมรวมตัวในครั้งนี้แต่ขอบอกก่อนเลยว่าชาวราศีสิงห์ยังเหนื่อยเนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ทำให้คุณต้องเจองานหนักงานสบายไม่ค่อยมีต้องทำต้องสู้ด้วยตนเองเท่านั้นแต่อย่าท้อเพราะอิทธิพลของดวงดาวอื่นๆก็ช่วยหนุนนำทำให้คุณเหนื่อยจริงแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเฮงปังเกินความคาดหมาย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ